อุกิชิมะตีแม่บอลลอยอยู่หน้าตาข่ายผลักยังไม่ลงครับเซกิ แล้วบอลเร็วฉีกออกไปเองครับโอ้ยนิดเดียว ไม่ยังหวะนี้อุตส่าห์ได้ขึ้นเน้นๆแล้วนะครับแต่ว่ากดไม่ลงครับเลกาซาโตะตีหลุดออกไป
黒部アクアフェアリーズ1回目のタイムアウトです。さあスコアは20対21、その差1点差いきますよ。
กลายเป็นนำมาตลอดสุดท้ายโดนแซงต้องเรียกเวลานอกเบรกเลยครับช่วงนี้คุโรเบะ
取りに行こう。さあみんなで一緒に会場一つになって戦っていこう。さあ両チームの選手がコートに、皆さん大きな手拍子を。このセットもらうぜ。
ครับตอนนี้ต้องไล่บ้างครับคุโรเบะ โอ้บอลงานมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ อีกทีหนึ่งกลายเป็นติดบล็อกเต็มๆครับโอ้สองจังหวะต่อเนื่องตีไม่ผ่านบล็อกครับอุกิชิมะ แล้วเหนียวครับ ฟูกาสวะฉีกไม่หลุด ซาโตให้ลูกนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ ซินเวีย ระเบิดบล็อกออกไป 23-20 ครับ
どうもどうもゴーゴーアクア、いけいけアクア。黒部アクアフェアリーズ2回目のタイムアウトです。さあ第2セットも大詰め終盤、その差3点差、いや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 、わずか3点差です。ここは
กลายเป็นพอโดนแซงแล้วนี่ หยุดไม่อยู่ครับโดน Toray หนีห่างไป3คะแนนแล้วครับตอนนี้ช่องว่าง
ジャパニーズもね、力強い応援、選手の背中を押してくれてますよ。一緒に戦ってくれてます。ありがとうございます。最高。
ここからひっくり返すのがアクアランです。 Substitution. 黒部アクアフェアリーズ12番に代わり26番コクロンが入ります。
ตอนนี้นี่ไม่มีทางเลือกครับต้องเร่งอย่างเดียวครับคุโรเบะ ยังเปลี่ยนกันมาได้ครับลูกนี้ เรกะแล้วก็ตอนนี้ส่งพิมพิชยาก๊กรัมย์ลงมาด้วยครับ
さあ、こっからこっから頼んだぞビブ。
มาแรกสวยครับ ตีลูกนี้ฟุกาสวะกดไม่ลงครับออกไปเอง22-23 ครับ
東レアローズ2回目のタイムアウトです。さあ、少し一息をついてもらえるかと思いますので、ここから盛り上がっていきましょう。 Substitution. 黒部アクアフェアリーズ17番に代わり11番安田が入ります。
เอ้าฟุกาสวะตีหลุดไปนู่นครับ23เท่ากัน ซินเวียโอ้ยังช่วยได้ครับแต้มสำคัญ 24-23
Substitution. 黒部アクアフェアリーズ11番に代わり17番佐藤綾乃が入ります。
ขึ้น set point ก่อนครับ Toray 1 set point ฟุกาสวะเสิร์ฟต้องชัวร์ครับอ้าว โอ้ยิ่งกว่าชัวร์ครับ ace ลงไปเลย 25-23 ครับแม่แสบจริงๆ Toray ครับเอาชนะคุโรเบะไปได้อีกในเซตที่2ครับ แก้ตัวสำเร็จครับฟุกาสวะเลย